ท่านทั้งหลาย หากเรารักตนเองได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยแม้ไม่มีใครก็ยังคงรักตนเองอยู่ และยังรักคนอื่นได้ข้างเดียวอีกด้วย เป็นความรักที่ปนไปด้วยความเข้าใจและมีเมตตาต่อคนอื่น เพราะเขาไม่รู้ว่าความรักที่แท้จริงเนี่ยมันเริ่มต้นที่รักตนเองก่อน หวังจะให้คนอื่นมารักและทำให้เขารัก มันเป็นความรักที่ฉาบฉวยรอวันโรยรา เพราะไม่ได้ดังที่ใจหวังใจก็หมดแรงรัก กลายเป็นความอยากเอาชนะ เพียงเพราะกลัวเสียหน้า แล้วก็มากล่าวโทษว่ามีรักแล้วทุกข์ลองมารักตนเองดูก่อนสิ แล้วจะรู้ว่าเมื่อเรารักเป็นก็จะเย็นในรัก สร้างความสุขใจให้กับตนเองได้จริงๆนะ
พวกเราคงเข้าใจกันดีว่า การให้ความรู้สึก การรับความรู้สึก มันเป็นเช่นไร ฟังนะ อย่าเอาความรู้สึกคนอื่นเนี่ยมาเป็นภาระชีวิตมากนัก ลำพังความรู้สึกของตัวเราเองเนี่ยก็เป็นภาระชีวิตเยอะอยู่แล้ว ปล่อยวางบ้าง แบกทุกอย่างมันก็เหนื่อยนะ ความรู้สึกของใครคนนั้นก็รับผิดชอบเอง ก็เข้าใจนะว่าไม่อยากให้ใครเนี่ยรู้สึกแย่ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้นะที่จะแบกรับความรู้สึกของทุกคน แค่ความรู้สึกทุกคนจนลืมแค่ความรู้สึกตนเอง แบบนี้มันก็ไม่ดีนักหรอกนะ ถ้าเรายังดูแลความรู้สึกตัวเองให้ดีไม่ได้ แล้วจะดูแลความรู้สึกคนอื่นได้ยังไง จริงไหม เครดิตนะ ต่างกันที่ใจ